เรามันถือให้อ่ะ เข้ากันไหมเข้ากันไหม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปซื้อของขวัญให้เดวินถ้างั้นเราไปดูกันเลย
เอาละค่ะถึงเดอะมอลล์แล้วเราไปที่ไหนต่อนะชมพู
จำไม่ได้
<laughs> ไปที่ช็อปไหนดี
เนี่ย
ไปช็อปที่อยู่
ซื้ออะไรก็ได้ให้เดวินเหรอ
ซื้อเสื้อผ้าดีกว่าจะได้ใส่ได้
หนูเลือกเองได้ไหม
ได้เดี๋ยวเลือกให้เดวิดเลยนะไซส์120แล้วกันเนาะ
ตอนที่หนูเล่นสนุกเล่นหนูเล่นกับเดวินเดวินเป็นบ้ากับหนู
อะไรนะ
เดวินเป็นบ้ากับหนู
เป็นบ้ากับหนูเหรอเล่นกันสองคนใช่ไหมที่หนูทับตัวกันใช่ไหม
ใช่ ก็คือหนูอ่ะจังหวะหนูไง เล่นตลกก็คือหนูหงายหลังตรงสไลเดอร์เดวินน่ะ เล่นสไลเดอร์ปกติแบบนี้ใช่ไหมแล้วเขาอยู่บนขาหนูแล้วก็พรืด
สนุกไหมลูก
สนุกเป็นบ้า เป็นบ้าเดวิน
เป็นบ้ากันสองคนใช่ไหม
แย่เป็นบ้าหนูเพราะหนูเล่นตลกเล่นตลก
อืม
ทำไมมันช้า
รีบเปิด
จังเลย
รู้จักรอสิลูก ไป เดินเข้าไปเลย เลือกเลยซื้ออะไรให้เดวินดี
ไปดูฝั่งผู้ชาย
นี่ไงเด็กผู้ชายอยู่นี่ไงลูก ใช่ไหม นี่ไงเด็กผู้ชาย
โอเคยังไม่พอ มันเล็กยาก มันไม่มันคือ ของเด็กอยู่ มันคือจะ
เนี่ยโซนผู้ชายอยู่โซนเนี้ยชมพูเลือกเลย ซื้ออะไรให้เดวินดี
มันเลือกยากมันมีน้อยอยู่นะ
กางเกงไงกางเกง อันนั้นเกงขาสั้นของผู้หญิงอะลูก อันนั้นก็ของผู้หญิง
ผู้ชายอยู่ตรงไหน
ของผู้ชายอยู่ตรงนี้ผู้ชายอยู่ตรงนี้ไหม
เดี๋ยวไม่ชอบสีเขียว
เออหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่ชอบสีเขียว
เดวิดเขาชอบสีน้ำเงินจ้าเขาไม่ได้ชอบสีเขียวจ้า
น้ำเงินนั่นไงน้ำเงินน้ำเงินเห็นน้ำเงินไหม
อันนี้มันเหมือนของรุ่นชมพูเลยอ่ะ เดี๋ยวดูตรงอื่นกันดิเรื่องโซนผู้ชาย
สวยผู้ชาย
เด็กผู้ชายทำไมน้อยจังอ่ะ โซนเด็กผู้ชายน้อยมากอ่ะ สาขานี้ทำไมเด็กผู้ชายน้อย <laughs> ไม่เข้าใจ
มีสาขาอื่นหรือเปล่า
หืม
สาขาอื่นเยอะไหมอะ ถุงเท้าเด็ก หนูอยากลอง
นี่ไงซื้อเสื้อก่อนดูเสื้อก่อนไหม
หนูอยากได้ ซื้อเสื้อหนังให้เดวินไหม
นั่นมันอย่าไปดึงลูก
เสื้อกันหนาวให้เดวินไหมอ่ะ
ซื้อเสื้อให้เดวินดีกว่านี่ไซส์ 120 มีไหม
ตาให้เดวิน ซื้อตุ๊กตาให้เดวินไหม
นี่ไงนี่สวยนี้
ของเลวินแล้วก็ซื้อกางเกงด้วย
ใช่แล้วก็ซื้อกางเกงด้วยใช่ไหม
เกงคู่กันนี้
โอเคได้ไหนดูกางเกงดูกางเกง ก็ต้องโซนนี้แหละกางเกงอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยชมพูน่าสไตล์นี้ปะ
ลองดูนี้ก่อน
เข้ากันไหม
ไม่รู้
เข้ากันไหม
ไม่รู้ลองก่อน
อ่ะเรามันถือให้อ่ะ เข้ากันไหม
ไม่เหมาะ
เข้ากันไหม
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะใช่ไหม
มันต้องซื้อสีอื่น เห็นว่ามีสีจับ ลองดูนี่หน่อยสิ สีนี้เหมาะอยู่นะ
เออเหมาะอ๋อรู้จักแมทอ๋อโอเค ได้
ซื้อสองอัน
ไม่ต้องดูไซส์120ลูกหนูหยิบไซส์ 120อันนี้ซอสนี่อันนี้110หยิบไซส์120ได้ไงข้างในน่ะเห็นไหมสีแดงอ่ะลูก
อันนี้
อันสีแดงอ่ะ เออโอเค
นี้ใส่120เลยเนี่ย่
ใช นี่ชมพูเป็นคนเลือกให้เดวิดอัดถือสิ โอเคภารกิจวันนี้สำเร็จแล้วซื้อของขวัญให้เดวินโอเคงั้นไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย